สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมาโสพล กลับมาพบกับทุกท่านอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 16 มกราคม ปี 2565 นะครับ ตรงกับวันครูของประจำปีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ดูกล่องกันก่อนนะครับ เหรียญเทพเศรษฐีครับ ของหลวงพ่อสุชาติ อภิชาโต วัดศิลาดอกไม้จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญจริงกันครับ เหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าเป็น masterpiece ของรุ่นก็ได้นะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ในรายการที่ 2 ของใบรายการนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ผ่านพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2564 นะครับ มาแล้วครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นเหรียญเนื้อเงินครับ เหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำครับ อยู่ในรายการที่ 2 ของใบรายการนะครับนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้อเงินลมซาตินอย่างดีเลยนะครับ เหรียญมีความหนาพอสมควรครับ เพื่อนๆลองชม ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เหมือนเป็นงานปั้นนูนต่ำขึ้นมาเลยนะครับ เป็นเหรียญสำหรับรุ่นนี้นะครับ เหรียญเทพเศรษฐีรุ่นนี้จะเป็นเปิดลุ้นเนื้อนะครับ เป็นเปิดลุ้นเนื้อกัน ด้านหลังนะครับจะเป็นองค์ราหู แกะบล็อกออกมาได้คมชัดมากครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อซื้อรถให้ทางวัดนะครับ วัดศิลาดอกไม้นะครับ เป็นทุนนะครับ สมทบทุนในการรักษาตัวหลวงพ่อนะครับ เนื่องจากหลวงพ่อท่านก็ป่วยนะครับ ตอนนี้ท่านป่วยอยู่หลวงพ่อสุชาตินะครับ ก็เป็นอีกทางนะครับที่ได้ร่วมบุญช่วยกันครับ ครับเดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นไงครับ สวยมากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ผมก็ยังเปิดให้บูชาอยู่ปกตินะครับ เปิดให้บูชาอยู่ที่รุ่นละ 550 บาทนะครับ ในตอนนี้นะครับ มาต่อกันครับ มาชมครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินลมซาตินหน้าทองคำนะครับ ขนาดเหรียญโดยประมาณนะครับ ความกว้าง3เซนติเมตรสูง 4.5 เซนติเมตรครับ เหรียญนี้จะเป็นหมายเลข17นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ลองแวะชมที่ร้านได้นะครับ จะมีเปิดให้บูชานะครับ รุ่นละ550 บาทนะครับ เนื่องจากราคาจองรุ่นนี้ก็มันราคามาก็พอสมควรอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเพื่อนๆในเหรียญรุ่นเทพเศรษฐี เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน